เฮ้ย เอ้า มันบ่แม่นหนู <laughs> ท่านผู้ชม มันบ่แม่นหนู เห็นแต่ข้าวโพดครับท่านผู้ชม ข้าวโพด ผมบอก โอ้ โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้ เหลือแต่หัว โอ้โห อะไรล่ะนี่ <laughs> เหลือแต่หัวท่านผู้ชมเอ้ย เอ้า โดนครับผม โอ้โห เหี้ย โดนอีกแล้วครับผม ไซส์เดียวกันนี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าวโพดผม นี่ นี่ หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ โอ้โห สองตัวซ้อนครับผม ใกล้ๆ กันเลยอ่ะ โอ้ เกือบลั่นฟ้าครับผมตัวนี้ เออ ยังนิ่มๆ อยู่เลยครับผม สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้ก็พามายามกับดักหนูเนาะ โอ้ เดี๋ยวกล้อง เช็ดกล้องก่อน เอาล่ะ โอเคครับผม ใกล้ไปไหมนี่ โอเคครับ มายามกับดักหนูกันครับ สภาพไม้ก็ไม้เก่าๆ ครับผม ซ้ำปากหนาๆ ครับ ที่เคยมาโดนขโมยบ่วงเนาะ เมื่อกี้ผมจอดรถเสียงหนูถ่วงไฟปุ๊ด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 อยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ทันเอาอะ มาลุ้นกันครับ อุ้ย หลังนี้รถผิดครับผม กับกระดิ่งเลยครับ กับกระดิ่งมานี่เลยอะ เห็นไหมนี่ เฮีย มันเอาไม่อยู่นี่ คือยังไง เอ้า เดี๋ยวใส่ไปก่อนครับผม เอ้ย เดี๋ยวพาเดินย้ำก่อนครับ มีอยู่หลัง ห้าหลังครับ ขายหนึ่งอันนึง เห็นแต่ข้าวโพดนะครับ เห็นไหมเนาะ เงียบครับผม ตัวนี้ว่านี่อันนึง ไง เห็นแต่ข้าวโพด ยังไม่เอาครับผม เสียงหนูถ่วงไฟอยู่ฟุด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  แต่ยังบ่เอากลับครับ วันนี้ก็ใส่ไปเกือบ 30 หลังครับผม เนี่ยก็เลาะ คะแนนเลาะทางนี่ละ ยังเงียบอยู่ครับผม เอ้า พยายามมาต่อผม เดี๋ยวขอใส่กลับทางที่ลั่นฟ้าตรงนี้ก่อนครับ เลาะนี่มันเป็นทางรถครับผม แล้วก็ใส่ไปซ้ายมือนี่ครับ กาวจวดเลยเนาะ เกือบ 30 หลังครับ ไปครับผม ลุ้นกันต่อ เอาละ มาครับท่านผู้ชมเลย ใส่ไปปากรูเลยครับ ไอ้เนี่ย เห็นเนาะ กับเจ้าของอยู่ใส่ อย่างนี้ครับ ใส่ไปปากรูเลยครับผม หนูยังไม่ออกครับ แต่ออกมันโดนแม่ละ เอ้า ใกล้ๆ กันนี่ครับผม ใส่ไปทีตุ๊บเลย เห็นไหม ยังไงล่ะ กระป๋องไม้อยู่นี่เด้นี่ โอ้ โอ้ โดนครับผม เนี่ยผมว่าผมใส่โล่งๆ นี่ เอ๊ะ หมดไปนี่นะครับนี่ นี่เยอะ พันไปนู่นเลยนู่น ไหนดู ดูตัว ดูตัวครับ โอ้โห ก้านคอครับผม ก้านคอเต็มๆ ครับ รอยดิ่งยาวดูหมดเลย <laughs> ใส่ไปปากรูครับผม รอบแรกก็โดนนะครับ ทุ่มครึ่ง เกือบๆ 2 ทุ่มครับผม เฮ้ย เอาละ แต้มแรก งามๆ ครับ สวยๆ ครับ มันๆๆๆ ดับไฟขึ้นก่อนครับผม จัดไป หนึ่งแต้มครับ เอาละ แต้มสวยๆ ครับผม กับเหล็กโมดิฟายครับ โอ้โห สุดยอดอีหลีครับผม ออกจากรูมากระโปะได้เลยครับ เดี๋ยวนะ ขยับจังหน่อย เดี๋ยวมันจะลั่นโดนนะนี่ มันจะลั่นฟาว เอา ไปครับผม เฮ้ย แต้มแรกมาแล้วครับ สวยๆ เลย ตัวนิ่มๆ ก็ใส่ไว้ค่อนข้างที่ถี่อยู่ครับผม ไหนดู ปอแดงๆ อยู่ข้างหน้านะครับ มา ลุ้นกันยาวๆ เลยท่านผู้ชมเอ้ย เอ้า เอ้า โดนครับผม โอ้โห เหี้ย โดนอีกแล้วครับผม ไซส์เดียวกันนี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอโทษผม นี่ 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 หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ โอ้โห สองตัวซ้อนครับผม ใกล้ๆ กันเลยอ่ะ โอ้ เกือบลั่นฟ้าครับผมตัวนี้ เออ ยังนิ่มๆ อยู่เลยครับผม จัดการครับผม โพดแห้งครับ ฉีดดาวนี่หน่อยนึง โอเคครับผม สองหลังสองแต้มครับ เหี้ย เอาละท่านผู้ชม เอ้ย ตัวงามๆ นี่ครับ มันจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยครับผมนี่ เนาะ ครัวเดียวกันนะครับ ตัวผู้ตัวเมียหรือว่านี่ คู่กันเลยครับ ใส่กันลองสวยครับผม รุ่นนี้แหละลูกค้าชอบ <laughs> ผมก็ชอบครับผม ขั่วมุ่นๆ มุ่นๆ ขนาดนี้ก็ยังไม่ทันแข็งเนาะ กระดูกยังไม่ทันแข็งเท่าไหร่ครับ แต่ก็ทางที่ดีก็ควรที่จะเป็นสับต่อนครับผม สับชิ้นแล้วก็ขั่วครับ ผัดเผ็ดก็เข้าท่าครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อ มาแล้วผม ตรงนี้เป็นไม้ชอแชะครับผม มีใส่ลองเหยื่อแนวใหม่ผมดูครับ ขี้ไต้ จุดขี้ไต้ก็เอาข้าวโพดแห้งเนี่ย แกะเม็ดข้าวโพดแห้งต่อยไว้ครับผม <laughs> นี่ครับ จุดขี้ไต้แล้วก็เอาข้าวโพดแห้งเตรียมๆ ครับผม ยังเงียบครับผมหลังแรก แล้วละ ตัวนี้ละ เป็น 10 กว่าหลังแล้วครับ 12 13 หลังได้อยู่ ไหนเนาะ ปอแดงๆ เจ้าของนี่ ใส่ไปตะบอกไหนเนาะบัดนี้ มองนี่ครับ พุ้น เห็นแตะกะโพด อันครับผมเห็นแต่ข้าวโพดครับเห็นบ่นอน กล้องบ่โฟกัสอีกแล้วนั่นแหละครับผมข้าวโพด อยู่กลางจอนะครับ ไอ้ยังเหลืออีกตรงนี้ ตรงนี้ ไหน บริเวณเจ้าของอยู่ในบ้านนี่ โอ้เจอละเจอละเจอละ หลงครับผมตอนคืน <laughs> ขนาดดักเลาะยิงคะแนนอยู่นี่ โอ้ยตรงนี้ผมกล้าหมอบกระแตเด้อเมนูทองขาวหนูแผงใหญ่ ไม่โดนครับเอาละ ไป ยามกันต่อ แบบนี้ครับผมบ้านผมเรียกเขียดระแหงครับ เขียดอีโม่ครับผมกำลังจะออกจากระแหงนี่เห็นไหมนี่เห็นตาไหม นี่ครับผม บ้านผมเรียกเขียดระแหงครับจะเอาลูกดอก ปืนผาไล่เสียบเอาตามระแหงครับแล้วก็ เนาะเป็นการหาอยู่หากินกันไปแต่เดี๋ยวถึงยามมันครับผมนี่อันนี้ตัวนี้นี่บ้านผมเรียกเขียดอ่องครับเขียดขาเหลืองเอามุดลงไปแล้วครับ <laughs> ลงไปในหลืบละ ก็จะเอาบางที่ก็เอานี่ครับผมอันตะขอเบ็ดมาเหยียดตรงๆเลยก็มัดติดกับปลาย ไม้เนาะ นี่เรียกเขียดอีโม่ครับผม เขียดตะโม่เขียดอีโม่ครับ นี่อันเรียกเขียดอ่อง มุดนะนี่ เห็นบ่ เขียดขาคำเขียดอ่องเขียดขาคำอะไรกัน แล้วแต่บางพื้นที่เนาะครับบ้านผมเรียกเขียดอ่อง <laughs> เขียดอีโม่กันหลายครับผม เนี่ยเขียดโม่หน่อยครับ ตัวยังว่าท่านใหญ่ปานใด เอาละไปยำหนูของเองกันดีกว่า ระแหงอย่างลึก <laughs> ไม่เสียบต้องค่อนข้างยาวด้วยนี่ไปครับผม เอ๊ะ เป็นยังล่ะ ตะมัวบ่ หนู แต่ป่ายาสูงอยู่เลยครับผมตะมองนี้มีวันหนึ่งครับมา เฮ้ย เห็นรอยหยาบมันกัดกัด เอโอ้โหโดน มาอีกแล้วหนึ่งเต็มท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวข้าวโพดแห้งครับ เอาละไหนดูซุ ลูกหนูครัวหรือว่าหนูพุกเล็ก พุกเล็ก หนูพุกตัวเล็กนี่ว่า หนูเอาหนูครัวครับผมนี่ตีนขาวๆครับผมทำไมที่เป็นหนูพุกจริงๆ ตีนดำๆเนาะนี่นะครับหนูครัวตัวนี้ไส้นี่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเอาละใส่ไปคืนครับแล้วก็ไปรุ่นกันต่อ ไปครับผม กับดักก็ใกล้สิเบิดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ยามหนูยังบ่ถือเลยครับ รอยกัดยานี่แหลกเอเลี่เลยครับผมเนี่ยนี่ แม่ ได้แล้วครับฉัน นี่ครับผม รอยทางวิ่งเนียนชิกเลยตรงเนี้ยวิ่งผ่าไป ยาวจวดไปนู่นครับผมแต่หนูยังไม่เอากลับครับ เอา ยามกันต่อ เสียงคือหนูวิ่งครับ หมดก่อนมาสั่นตัววิ่งแล้วควักกันเลยนี่ แต่ว่าเดี๋ยวมันแจ้งครับ ผมเลยทิ้งช่วงจัก2 อาทิตย์นี่ละ แล้วก็มาใส่ครับผม นี่ครับผมสายบุกสายลุยครับ ใส่ระบาดนี่ โอ้พูน ตัวแดงๆนี่พุ่นครับ ไอ้ยาแต่ตายนี่คือรอยหนูกัดทางนั้นเลยนะครับผม เฮ้ยตะ อันแน่หนูท้องขาวนี่กำลังที่เขากินครับผม บังอาจ สิใหญ่กลับดีบ่นอนี่มานี่ นี่ครับผมมันดังมาตะกัวผักขมนี่ หนูเอากินด้านหลังได้ๆครับหนูบุกมาแต่ด้านหลัง คือผมจะย้ายมาใส่ตรงนี้นี่ดีไหม เอากะดีกันครับผมนะย้ายกลับก่อน ละทีแรกผมใส่ไปมองนี้ครับ นี่ผมย้ายมาใส่ไปมองนี่ทางมันวิ่งไปนี่วิ่งผ่านหากลับมานี่มานี่มานี่ แล้วก็แยกมานู่นแล้วก็แยกมานี่ แล้วก็แยกมานี่อีกนี่โอ้โหสามแยกเลยครับเอา รุ่น รอบเช้าครับ ไปครับผม เหลืออีก5-6หลังเห็นล้างสูตรถ่ายพันอ้อใส่ไว้ตอนไหนนี่ครับผมมาครับรุ่นละกัน โดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดนครับ มันที่เป็นเหยื่อขี้ไต้ชุบข้าวโพดครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยไม่กี่ลม เฉยตุยครับผมอ๋อ หนูทองขาวขาวแทะครับรุ่นกันตอนเช้าครับผมพี่ รอรุ่นกันตอนเช้าครับว่า จะได้อีกเต็มเนาะไปครับ นี่ก็สามหางแล้วครับผม รอบแรกรอบเดียวพอครับผม ตักไกลๆบ้านครับ เอาละเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าครับผม อรุณสวัสดิ์กันย่ำต่อเช้าครับผมท่านผู้ชมเลย พอจะลงรถแก๊กกับผมพยายามกลับดักหนูเนาะเมื่อคืนก็ได้ไป3หางครับผมแล้วก็อีพ่อผมนี่ไปสั่นตอกมาได้ตัวหนึ่งโอ้ ตัวงามเลยครับผม พ่อผมสั่นตอกได้ ก็ เดินลงไปสั่นแถวบ้านนะพ่อผมก็เป็นพรานที่กันครับผม อู้ เนาะพ่อผมสั่นตอกได้ตัวใหญ่เลย <laughs> อ่ะส่วนเองก็มาย่ำกลับกันครับผม มาลุ้นกันครับผม มาถึงจอดรถแก๊กกะ เนี่ยพอเห็นกลับเลยครับกลับหายครับผม จุดแรกของผมตรงนี้ครับผมกลับผมหายครับ ผมบอกผมใส่มอง เดี๋ยวเด้อ ใส่ละ เห็นแต่ข้าวโพดครับท่านผู้ชม ข้าวโพด ผมบอกโอ้ โอ้ยท่านผู้ชมโอ้เหลือแต่หัว โอ้โห อะไรล่ะนี่ <laughs> เหลือแต่หัวท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย แสดงว่างวดก่อนนี้ที่ไอ้หนูติดบ่วงผมเรา มันไม่เห็นบ่วงนะขนาดที่มีตัวแล้วมากินเลยครับผมว่า ดี ดีนะผมมัดไว้นี่ไม่งั้นนะกลับผมหาอีกผมก็กล้าว่าคนไปขโมยเลยนี่ นี่เหลือแต่หัวครับ เดี๋ยวแกะก่อน อียะ โอ้โหแน่นอนแท้วะ แล้วหนูคือจะมีไส้อยู่ครับคือจะลูกหนูปุกนี่แหละ คืนนี้เสียงมันถ่วงไฟฟุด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 อยู่ครับ เอาละลุ้นกันต่อ อันนี้ไม่ถือครับผม ผมจะไล่เก็บตรงเนาะมีถ่ายดูก่อน อันนี้ไม่ถือครับ คืนนี้ลั่นพิษหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม โอ้โห แน่นอนแท้วะ อันนี้ก็ไม่โดนครับมีโอกาสเป็นหมาจอกแมวอะไรกับพังพรเนี่ยผมว่าหมาจอกเนี่ยยังมีอยู่นอกบ้านผม เงียบกริบครับผมมีซีรี อีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งอยู่มองนี่ มีซีรีกันนะผมเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพยายามต่อกันครับผมก็นี่แหละคะแนนเดียวกันนะครับผมยาวจดลงไปจนถึงในคลองครับผม เกือบ30หลังเนาะ28หลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราไปยามกันครับผม เอาละท่านผู้ชมเอ๋ยมาดูกันครับผม ได้ตรงนี้เสียงหนูทองขาวครับเพราะว่า คนต้นไม้เนาะ โหแต่ว่าไม่มีอะไรมากวนเลยครับผม <laughs> ก็ดีไป แต่เป็นทางข้อดีข้อเสียเนาะว่ามันมีขุยเก่าอยู่ใต้ก้อนหินนี่ครับนี่มีก้อนหินครับแล้วก็มีขุยเก่าอยู่ข้างใต้ ตรงนี้ก็มีขุยครับฝั่งนู้นก็มีขุยก็เลยใส่ไปตรงนี้ครับ แต่ว่าไม่มีอะไรผ่านนะครับผมอ้าวเดี๋ยวไปรุ่นข้างหน้านี่ จุดที่เมื่อคืนติด2ตัวเลยครับผม นี่แหละต้นไม้เขียวๆนี่แหละ ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับผม โอ้เช็ดตุยเลยเห็นนิ่มสิ่งครับผมบ่มีอะไรถือ บ่มีอะไรผ่านท้องขาวกับประกวน ก็ดีละ นี่ครับผมท่านผู้ชม จับก่อนจับตูดครับผมกดไหลลงเห็นไหม ไหลไอเสียบเหยียบมันจะลั่นแล้วค่อยๆปล่อย โอเค ไว้ก่อน อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไหลรถกระโต้ไปข้างหน้าเนาะ สั่นกะ ย้ำกลับก่อนครับ โอ้โดน ฮะ ว่าแล้วครับผมหายไปเส มันนี้เป็นหนูครัวนะครับผมตีนขาวๆนี่ กลางลำตัวเลยครับผมเฮ้ย สุดยอดครับผมมาละ1แต้มตอนเช้า <laughs> หนูครัวผมตีนขาวๆครับแล้วก็หางมีที่สั้นๆสั้นหนูปุ๊กหนูแผงเนาะ เอาละ ได้มาอีกหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวไล่รถไปข้างหน้าไปจอดรถครับผมแล้วก็ จะได้เดินดูเพราะว่าผมได้อีกฝั่งหนึ่งป่าข้าวโพดครับผมดักฝั่งนี้เอาจริงก็เดินข้ามไปก็ได้ดอกแต่ว่าผมมีไล่รถไปข้างหน้าดอกเพราะนู่นแล้วผมก็ไปใส่ไป ในเหลี่ยมนู่นครับผมอันนี้มันเป็นคะแนนมาจดกันกับอันนี้ครับ อันนี้ลงมานี่อันนี้ก็ลงไปนู่นแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบเป็นแอ่งน้ำหน่อยนึงนะที่นี่น้ำมันแห้งครับผมหนูก็ย้ายเขามาอยู่นั่นตรงต้นกล้วยนั่นได้ครับผมนะ ประมาณ7-8หลังครับแล้วก็ มุมนั้นอีก4-5หลังไปครับผม ไปลุ้นกันเอาล่ะท่านผู้ชมเอ๋ยมาลุ้นละกันครับผม ใส่ไปปากเลยเฮ้ยเป็นยังวะ คือมีหมาจอกอยู่ครับผม โอ้บ่ออกครับ แต่ว่ามีรอยหนูมาขยับขี้ไตผม ขี้ไตผมใส่ไปข้างในตรงนี้รอยมาขยับไปข้างนอกครับ ปากดูเลยเดี๋ยวต้องมาใส่บ่วงครับเดี๋ยวต้องมาแก้มือต้องมาแก้มือ เร็วๆนี่แหละ วันหลังก่อน จุดนี้ครับผมเมื่อคืนนี้ติดครับ โอ้เช้าเงียบ เมื่อคืนนี้ติด ดินอุ้มปุ่มเลยอะ เช้ามาเงียบปิดครับผม โอ้ผม มีอยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอ ต้องใกล้ๆกัน ไม่ใช่ครับผมคนละมองครับ นี่อันนี้เงียบครับ ใส่ไปปากรูเลยครับผมนะ <laughs> มันใส่มัดตัวไม่มันไม่มัดตัวหรอกครับแต่ว่า อาจจะได้กลิ่นกันไหม พอมันได้กลิ่นกันแล้วมันก็ไม่มาครับ ไม่ดูกัน มันไม่เอาเหยื่อเช็ดนี่แหละผมว่า คืนนี้ติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่มาพันอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยไปลุ้นกันต่อ นี่ครับผมหมายในคลองครับ ตรงนี้ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำเก่าครับผมแต่ว่าน้ำแห้งไปละนี่ ผมเลยมาใส่ไปนี่ครับจาก7 ถึง 8หลังนี่ละในนี่ แล้วก็ใส่ไว้เลาะนี่ครับผม4-5หลังมาครับลุ้นกัน โอ้โห ย้อนเสียงเนาะโอ้ตะเล็ดตะเล็ดตะเล็ดท่านผู้ชมเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเห็นหมอบเห็นหมอบ ท่านผู้ชมหมอบครับ หนูท้องขาว อันอย่าขี้ไต้ชุบกระโพดครับผม <laughs> ท้องขาวไข่กระโปครับตัวบักใหญ่เลย ใหญ่กว่าหนูเท่าผมอีกนะ <laughs> มันกินกระโพดครับผมเอาไอ้ ขี้ไต้จุดขี้ไต้แล้วก็เอากระโพดโอบเนาะ <laughs> เอาละครับผม ตัวที่สองครับพยายามกันต่อ เอาละท่านผู้ชม ปอดแดงๆอยู่ตรงนี้ครับผม แต่กลับไม่อยู่กับที่ครับ อาจจะโดนหนูท้องขาวแล้วก็ลากไปอีกครับผม มาลุ้นกัน ผมก็ท้องขาวอีหลีครับผม <laughs> แม่นบอก คุณ กระเด้งไปยังคุณเอ้า เออ หัวหายแหละ โอ้โห ทำไมพังพอก็อาจจะเป็นหนูปุกใหญ่ครับไอจูดใหญ่เอามากินไปต่อ เฮีย เดี๋ยวแต่หัวเลยเออ เป็นแต่อย่างเงี้ยดู เฮ้ย อันทางบนก็เหลือแต่หัวอันนี้ก็เหลือ ครึ่งตัวนี่เหลือครึ่งขอนตัวท่านผู้ชม โอ้ผมกะว่า นี่จะเอาใส่ไปคืนนี่ เอาให้หนูตัวนี้ใส่กับเล็กแล้วก็ วางไว้คืนนี่ไง โอ้ช่างมัน เราค่อยมา ลักเอางวดหลังดอก มันต้องไปสตักล่าครับผมไม่พังพรใหญ่กับชะมดอีเห็นนี่แหละครับ เอา ดูกันต่อครับผม ดูครับผม ปานแดงตรงนี้เมื่อคืนติดหนูครัวครับ รอยกัดยามั่วหมดเลย ตอนเช้าจะมีหนูทองขาวโอ้ นกคุ้ม <laughs> ตกใจเบิด โอ้ยเช้ามารอยต่อกระโพดเมื่อแต่ไม่ลั่นครับผม โพดเมื่อคาเกียนนะครับแต่ไม่ลั่น หนูทองขาวครับเขากินจากด้านหลัง เอาละท่านผู้ชมเหลืออีกพวกกี่หลังครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ โอ้นกขุมอีกละ <laughs> เอ้า โอ้มันคือหลายใช่เหรอ ดู <laughs> มันขึ้นโอ้รอยลั่นพิษครับท่านผู้ชม กับเอาไม่อยู่นี่ คืนนี้ผมใส่ไว้ตรงนั้นนะผมก็เลยย้ายมาฟังนี่ รอยกับลั่นพิษครับ ไหนบุ ไม่โดนครับผม ได้กับโพดคืนครับ มันไปใส่ต่อ หายังไงก็ครับว่าเจอครับผมใส่จิต งูทองขาวเลยครับไปครับมาต่อ ปอแดงๆครับผม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผมโอ้วิวกำลังสวยเลย เอาละมาลุ้นกลับกันครับอุ้ยเฮ้ยมอบมอบมอบ เห็นละเห็นละ นี่อู้ใส่งามจนครับโอ้โหโอ้โห นี่ครับผม เฮ้ยหนูคั่วบ่ โอ้ลูกหนูปุกตีนดำๆครับผมตีนใหญ่ด้วย เนี่ยข้อแตกต่างระหว่างหนูปุกกับหนูคั่วครับ โดนอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ถอดกระโพดก่อนเอาไว้ใช้ต่อเนาะ ครับ ไอ้ นี่ครับผม ตัวงามๆครับเอาละ ขนาดอีกนึงครับผมเหลืออีก3หลังไปลุ้นกัน มองนี่ครับรอทางวิ่งเดินเลย โอ้แนมเห็นแต่กระโพดนะครับผมไม่ลั่นครับครับ ไม่ใช่ตุยเลยวันนี้ <laughs> อุตส่าห์ใส่ไปปากรูครับผมท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรผ่านครับเอาละเหลืออีก2หลังไปลุ้นกัน เมื่อคืนนี่ตรงนี้มันลั่นพิษครับผมจำได้อยู่ แหมเช้ามาก็ลั่นพิษอีกแหละ ลั่นพิษพอรอยหนูทองขาวเข้ามากินข้าวโพดที่น่ะ เมื่อขากลับอีกแหละเอ้ย <laughs> ท่านผู้ชมเลย ไหนดู มีร่องรอยของหนูที่บาดเจ็บไหมเอ่ย ไม่มีครับเอ้า <laughs> ค่อยมาแก้มือครับผมวันหลัง เหลืออีกหลังหนึ่งครับผมสุดท้ายละ ดุนไปพร้อมๆกันครับ อันนี้นี่มันจะเป็นเหยื่อขี้ไต้ชุบข้าวโพดครับผมมาครับท่านผู้ชมเลย ลุ้นกันครับพร้อมๆกัน เฮ้ย เอ้า มันบ่แม่นหนู <laughs> ท่านผู้ชมมันบ่แม่นหนู นกเขาครับ บ่แม่นนกเขาดอกผมพูดเป็นนกเขาอะมันผมพูดว่าเป็นนกเขามันก็ต้องเป็นนกเขาเนาะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับผมถ่ายดูไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน ที่รถดีกว่านะครับผม <laughs> โอ้ยบ่แม่นหนูเหี้ยขี้ไต้ครับผมเอา ไปครับผม เอาละท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นผลงานรอบเช้าครับผมรอบเช้าได้3ครับ กลางคืนก็ได้3ครับผมเดี๋ยวตัวงามๆเลยเนาะ <laughs> แล้วก็มีหนูครัวครับผม หนูครัวกับหนูปุ๊กครับ รวมเป็น6แต้มครับผมตอนเช้าแล้วก็ ตัวนี้ นี่พ่อผมสั่นตอกได้ครับเมื่อคืนพ่อผมไปเดินป่าเนาะพ่อผมก็ไปเดินป่ากันเป็นพันกันนะครับครอบครัวผมนี่ ตัวงามๆเลยครับ สั่นตอกได้ <laughs> แต่ของงานติดกับของเราก็ไม่น้อยหนานะครับผมนี่หนูปุ๊ก ตัวงามๆครับ อ่ะ สรุปว่าวันนี้ก็ได้ สรุปวันนี้ก็ได้7แต้มครับผมท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็ได้ นกเขาดินมาตัวหนึ่งเนาะ <laughs> รู้ๆกันอยู่นะครับผมนกเขาดินเนาะ ประมาณนี้นะครับ มันเดินมาเหยียบกับหรือว่ามัน ทรงเดินมาเหยียบกับอะไรท่านผู้ชมเอ้ย ฝัดจังๆเลยกลางการคอครับ ตอนนี้ก็เนี่ยเนาะเหยื่อกับโพดแห่งครับผมเรามีเหยื่อขี้ไต2หลังเป็นโดนหนูทองขาวครับ นกเขาดิน <laughs> ก็ทำให้เสียที่ว่า กินเหยื่อเต้หัวนี่ก็จะได้เยอะตัวอะไรครับผม อาจจะเป็นชะมดอีเห็นหมาจอกหรือว่าพังพรใหญ่ก็เป็นได้ครับผม มันเห็นหนูติดเนาะ วิ่งตามทางมามันได้กินหนูมันเห็นมันก็ ลำโบะ กินไปเลยครับผมงวดก่อนกะทีผมดักบ่วงแล้วบ่วงผมหายนี่ก็อาจจะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับมันลากไปทางบ่วงเนาะ เราผมดักไปโล่งๆครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณที่ ให้กำลังใจครับผมดังนั้นก็อย่าลืมกดติดตามให้ดาเด้อครับผมกินผักแกงเพิ่นละ สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปหาดักหนูนอนคืนครับของไผ่อีกครับผมวันนี้ นะครับ